สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับผมนะก็ EP นี้ก็จะเป็นการรับเหมาสร้างปั๊มเป็น
ใช่
EP ที่ 2 นะครับผม เดี๋ยวเราดันรถคันนี้ขึ้นก่อนทุกคนติดลมเย็ดเข้
มา มาขึ้นยังเดี๋ยวพี่ถอย <laughs> ดูหัวครับทุกคน
ติดลมครับผมเดี๋ยวเรามาดันก่อน ไปครับผมเดี๋ยวเราจะดันอันนี้ก่อน
จัดไปจัดไป
ต้องรอคนมาดันว่ะทุกคนเดี๋ยวรอทีมงานเรามาถึงหน้างานก่อนนะครับทีมงานเราเพิ่งออกจากบ้านนะทุกคน
โอเค เอาลงหน่อยปั๊มโอเคได้ละได้ละ
นี่เดี๋ยวเรารอคนมาขับเดินหน้าให้นะครับผม
มาครับไป
ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเกลี่ยดินเนี่ยที่เรามาเทไว้เมื่อวานนะครับ
วันนี้ รถหล่อมากครับเทรลเลอร์หล่อมากเทรลเลอร์พี่ไม้นะครับ
มาปรับที่นะ
เสียงรถหายครับทุกคน
เอ้ยรถยังไม่สมบูรณ์ครับผมนะบั๊กนะครับผมบั๊ก
นะครับ
เกมอยู่บนรถแล้วเหรอ
เออ โชคโคตร
พี่ไม่
โอ้ปั๊ม
ดีอ่ะพี่ผมอยู่บนรถ
ฮะ
ลงรถเลยลงรถไหนลงรถไหน ของพี่ไม่มันบั๊กอ่ะ
ลงทำไมอ่ะ
มีคนสองคนอ่ะ
ฮะ อ๋อ
อ่ะหาแล้วหาแล้ว
โอเคพี่จะดันแล้วนะทีนี้
เสียงรถไม่มีครับทุกคนโอ้โหเสียงโคตรเสียงรถคือแบบว่าโคตรสุดครับ มีเสียงแต่ครับมีแต่เสียงแต่ ปลายรถเสียงปลายเสียงรถน่าจะพังครับทุกคนมีท่อโอ้ยมีควัน
สวย โอเค
มีควันออกด้านในรถด้วยทุกคนโอ้โห รถคันนี้ชอบปิ้งไก่แน่นอนครับทุกคนดูดิ
ปิ้งไก่ก็มาครับผมโอ้โห
<laughs> เทรลเลอร์สายปิ้งไก่อะพี่ จริงเทรลเลอร์สายปิ้งไก่เนี่ยครับทุกคนหน้างานเราอยู่ตรงนี้ละ
ได้เวลาเกียร์ดินแล้ว
ตอนนี้รถเราไม่มีเสียงนะครับทุกคนครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ เออ เราอยู่ที่ KFC แล้วทุกคน
วันนี้ก็อยู่ในงานปรับหน้าดินนะครับผมให้มันเสมอนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันปรับให้มันเสมอเดี๋ยวเรา พรุ่งนี้อ่ะน่าจะพรุ่งนี้อ่ะต้องขึ้นโครงปั๊มแล้วแหละพรุ่งนี้
พี่ไม่ดูดิอย่างรอเลย
อะไรอ่ะ
คนแมคโครอ่ะ
เออโคตรหล่อ
<laughs> รถไม่สมบูรณ์นะ <laughs> รถไม่สมประกอบอ่ะ
ฮะ
โอเค
เสียงรถหาย โคตรอยู่ตรงเทรลเลอร์อะโคตรโหด
<laughs> หัวคนอยู่บนเทเลอร์อ่ะทุกคน
อ่า
โคตรสยองอ่ะ
อ่า แต่สยอง2 โมงเช้า
ลงให้ไหม
เอาจัดการเลยปั๊บ เดี๋ยวพี่ขับเทรลเลอร์ออกไปจอดด้านนอกด้วย
มา รีบเอามาเลยเนี่ยพี่เกียร์ดินรอแล้วนี่ จะเกียร์เสมอเปล่าวะ
เดี๋ยววันนี้เราเกี่ยดินนะครับทุกคน
เอาแมคโครกับเอารถไถนี่อันไหนมันจะเสมอกว่ากันนี่ รถไถ
เพราะว่าถ้ารถไถมาเสมอนะแต่ไม่มีคนดูพี่ <laughs> ไถมาเสมอแต่ไม่มีคนดูเราเอาสิ่งที่มีคนดูดีกว่าพี่ผมว่า เออ
เอา
เออเราก็จะเคลียร์ตรงที่มันเป็นกองนะครับทุกคนครับ ส่วนที่มันเป็นกองเรา
จะไปรอดไหมเนี่ยทุกคน
จะเคลียร์ตรงที่มันเป็นกองออกนะครับทุกคน
ของเรานี่ เชี่ยติดแล้ว
โอเค
มา เราจะเกียร์แม่งแถวนี้แหละทุกคน
มาครับเราก็เกลี่ยยาวไป
พี่ว่าพี่ต้องเดินหน้ารถแล้วแหละจังหวะนี้ เดินหน้าไม่ไปว่ะรถติดเดี๋ยวต้องกวักไปด้วยอ่ะ โอ้โห
ปาล์มไม่ขับแมคโครปาล์ม
โอ้ไม่ไหวครับรถติดรถติด
พี่ไหมพี่ไหม
ฮะ
เสียงเสียงเทรลเลอร์มันก็มีอยู่นะ
มันมีแค่เสียงสตาร์ทเว้ยถ้าเองขับไปถึงความเร็วอ่ะ เสียงตรงเครื่องยาวมันจะหาย
ใช่
อ๋อ
เอ้ยรถติด
อ่ารถผมไม่ติด
สแต็กไม่ทำงาน
เราเคลียร์
สแต็กไม่ทำงานฮัลโหล
เราเคลียร์กองกลางๆวันนี้ครับทุกคน
เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกดีกว่าทุกคน โอเค เร็วๆนี้น่าจะได้ ขึ้นโครงปั๊มแล้วแหละทุกคนนะ น่าจะได้เห็นปั๊มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละนะครับทุกคนเนี่ย เร็วๆเนี่ย
ทุกคนอยากเห็นดำเกษตรคันใหม่โอ้ยคอกสูงคันใหม่ผมไม่ยังทุกคน
สร้างปั๊มนี้อาจจะ น้อย EP นะทุกคนนะไม่เยอะเหมือนการทำสวนนะการทำสวนนี้จบที่ EP 8แต่ว่าอันนี้น่าจะถึง EP ไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่าปั๊มมันปั๊มเล็กๆเนาะเราสร้างก็เสร็จแล้วเราไม่ได้แบบว่ามาใส่ปุ๋ยปลูกต้นไม้เหมือนขุดร่องน้ำอะไรเหมือนทำสวนไง น่าจะเสร็จเร็วอยู่เนาะ
นี่ทุกคนนี่ หันหน้ายังไงครับหันหน้ายังไงให้ดูหล่อเท่ครับทุกคนนี่นี่เออนี่
เอ๊ะ
เกี่ยดินยังไงให้มันเป็นอีกกองอีกกองหนึ่งครับทุกคนดูผมดิ
<laughs> มาใส่อันนี้อยู่เดี๋ยวเราค่อยเอารถบดมาบดอีกทีนึง เดี๋ยวต้องเอา
โอเคพี่พอหอมปากหอมคอพอเนาะ
พอหอมปากหอมพอ
เคลียร์พวกกองใหญ่ๆก็พอเนาะ
ใช่ให้มันแบบให้มันแบบ มีดินทั่วๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
นี่นี่สเต็ปผมพี่
โอ้หมุนแบบ360องศาเลยอ่ะเฟี้ยวจัด
เออ อ่า เอ้ย พอหอมปากหอมคอพอนะทุกคนนะ
เย้พอหอมปากหอมคอ
นี่
นี่ เขี่ยให้มันแบบ มีดินทั่วๆอย่างเงี้ย ตามด้วยรถไถมาดันนะครับเพราะว่า เราเอา10 ล้อมาเทไงมันเป็นกองดินสูงไง ก็ค่อยเอารถไถมาดันแล้วกัน เราไม่มีรถแท็กเตอร์ไงทุกคนถ้ามีรถแท็กเตอร์นี่เอามาดันได้เลยนะเนี่ยรถไถดันไม่ไหวหรอกมันกองใหญ่
นะพี่เนาะ
แต่พวกรถไถฟอร์ดเนี่ยจบเลยอะรถไถนิวฮอลแลนด์อะ ต้องเป็นแท็กเตอร์อย่างเดียวอะแล้วเราไม่มีแท็กเตอร์เนาะ นี่ สวยสวยสวย
ผมถอยออกมาก่อนผมย้ายที่ก่อน อ๋อ
กลับลำครับกลับลำ
เราตอนนี้เราลุมเหยียบครับลุมถล่มนะ
กลับลำครับกลับลำ
นี่ดูสเต็ปผมพี่
วันนี้3คันมารุมเลยนะทุกคนนะ โขมาสู่2นะครับผม เจ้าแคท1นะครับผม2รุม1อ่ะทุกคน
โอเคไปปัญหาแล้ว
นี่สาดดินแม่งทั่วไปเลยนะครับ
อ๋อ เอ้ย
เฮ้ยถ้าตั้งใจขับมันก็เสมออยู่นะเนี่ย เนี่ยดูสิค่อยๆค่อยๆค่อยๆตักเอาอ่ะ ค่อยๆปาดเอาหน้าดินเนี่ย ก็โออยู่นะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ตรงนี้ละ ตรงกองข้างพี่ไหมอะพี่
เนี่ยเหลือ
เอาบางปามไปไหนอะแมคโครพังเหรอหรือมาจาระบีหรือว่ายังไงหรือว่าไฮดรอลิกแตก
รถเสียรถเสีย
รถเสียเอาแล้วงามไส้แล้ว เสียจริงโอ้ตายละ อะไรครับเนี่ย
บางปามลืมอัดไฮดรอลิกครับทุกคนลืมเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก ไอ้าย ทุกคน
เดี๋ยวเราย้ายฝั่งก่อน โอเค ย้ายฝั่งก่อนครับย้ายฝั่งก่อน ไปได้ไหมวะ
ไป ปาล์มไปไหนอะปาล์ม บางปาล์มไปหาแฟนแล้วทุกคน
ซื้อแมคโครดีกว่าเนี่ยซื้อคันเล็ก
เปลี่ยนแมคโครเหรอ
อ๋อ
มันมีพานไฟด้วยครับ
อ๋อแมคโครเล็กเหรอ
อ๋อเอาไมโครดันใช่ไหม
แมคโครคุณปู่
แหมเข้าท่า อ๋อไมโครคุณปู่ สาดไปเลยครับโน้นสาดไปเลย สวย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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เออนั่นแหละ
บางปามกำลังแปลแมคโครหรือเปล่านั่นน่ะซิ่งรถไปแล้วเหรอโน่นอ่ะฟาบ
เงียบกิ๊บ
เสียรถ <laughs> เสียรถไม่มีอ่ะ รถสวยนะแต่ว่า บั๊ก
<laughs> โอ้ยตอนนี้มันเป็นกองแล้วทุกคน
มันน่าจะปาดได้นะปาดแบบเนี้ยเอาเมื่อกี้ปาดเนี่ยแต่ว่ามันปาดไม่ได้เนี่ยมันล่องหน
จังหวะนี้เราต้องไปลอกนาแหละพี่หกล้อพอมั้ง อืม
ลอกนาใช่ไหม
เสร็จงานนี้เราไปลอกนาไหมพี่
ได้
แบบนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมีลอกหน้าดินด้วยไหมเหรอพี่
ใช่มีอยู่ทางโน่นทางกลับบ้านเรานั่นน่ะ นูน
ทุกคนนี่
โอ้อันนี้เล่นแบบภายในสมจริงเลยนะทุกคน เอารถติดรถติดตอนนี้ยังกองใหญ่อยู่
เฮ้ย
เสร็จไหมแกว่าเสร็จอยู่นะพี่ว่า
ใกล้เสร็จแล้วพี่เนี่ยมันแทบจะไม่เหลือนะตอนนี้ ตอนนี้เริ่มเป็นเรื่อง
รถไถมาเกียร์นิดนึงก็โอเคแล้วนี่ ปาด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 ไปเลยแล้วก็เทไปเลยโรม สวย แม่ เนี่ยตอนนี้รถไถดันได้แล้วทุกคนนะ
แต่กองตรงที่ผมนิดหน่อยพี่ นี่ผมจะตักไปถมตรงร่องมัน นี่ทุกคนเราค่อยๆถมวัดค่อยๆถมลงไป
มันต่อไม่ได้อะ ต่อผ่านไหมนะ
ต่อฝานอะไรอ่ะ
ผ่านไทย
เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวเราไปเอารถไถมาดันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจอดแมคโครไว้ก่อน
ไม่มีผ่านนี่ไหม
เอาไม่มีผ่านเหรอเอางามไส้แล้วทุกคน แน่
เออ
ไม่มีผ่านแฮะโอ้ยไปทิ่มเอา10
เฮ้ย
ล้อเฉย อ๋อ บ่ายโมงแล้วอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลย
ที่ไม้พักแล้วทุกคน
บ่ายโมงแล้วอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่
เดี๋ยวเราเสร็จกองนี้เดี๋ยวเราพอละ
โอ้ทุกคน เนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราแบบเอารถไถมาดันนะทุกคนนะพอดีเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อผานก่อนอะตอนนี้เราไม่มีผานนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เราอัปเดตนะครับผมโอเค
เอาละครับ อ่า